สวัสดีค่ะ อีผึ้งดอกเห็ด วันนี้จำได้ไหมตอนนั้นที่ผึ้งถ่ายทำในเรื่องเห็ดฟางใน กะละมัง แต่ทีนี้ ตอนที่เปิดตัดใยผึ้งไม่ได้ถ่ายทำให้ดู เพราะว่ามันเป็นขั้นตอนพื้นๆแต่วันนี้มันได้เวลาและเวลาอันสมควรแล้วที่ผึ้งจะได้เปิด เดี๋ยวเรามาลองลุ้นกันดูนะคะ ว่ามันจะกลายเป็นเห็ดอะไร <laughs> มาเลยค่ะ ดูค่ะ อ้าว นี่ค่ะนี่ มันกลายเป็นเห็ดโคนน้อยไปแล้วค่ะ หรือว่าเห็ดฟางก็ไม่รู้นะ เนี่ยค่ะ ได้หลายดอกเลยเนี่ยค่ะ เนี่ย ค่ะ เนี่ยได้หลายดอก โอ้โห ได้เพียบเลยค่ะเนี่ย ได้หลายดอกเลย เนี่ยค่ะ มันได้เป็นเห็ด
แต่ยังไม่โตต้องรออีกนิดนะ
แต่ยังไม่โตต้องรออีกนิดนึง เห็นไหมคะ แต่ตัวนี้งามมาก
เห็ดโคนน้อยก็รับทานได้นะ
เห็ดโคนน้อยก็รับทานได้นะคะ นี่โอ้โหขึ้นเพียบเลยเห็นไหม
พอเลยอะทำกับข้าวได้แล้ว
ทำกับข้าวได้แล้วถ้าโตอ่ะ
ถ้าโตอ่ะ
ยังไงคะอันนี้ก็ได้ผลมา ได้เห็ดฟางกลายเป็นเห็ดโคนน้อยไปได้ไงคะเดี๋ยวดู <laughs> มันก็คงจะมีเชื้อนะคะ ก็
คงจะพิสูจน์แหละ
คงจะผิดสูตรแหละ แต่ก็
ได้เยอะอยู่
อันนี้แต่ก็โอเคอยู่นะคะนี่เห็นไหมนี่กลายเป็นเห็ดโคนน้อย
เดี๋ยวดอกใหญ่
เดี๋ยวช่วงบ่ายเขาก็คนแทงขึ้นมาให้อีกอะค่ะ
เป็นดอกใหญ่
เห็นไหมคะ
นี่ดอกไม่โตเดี๋ยวบ่ายคงจะโตอ่ะนี่ดอกโตมีนะ
นี่ดอกตูมีแล้วค่ะโอ้ยมันก็เป็นเห็ดโคนแล้วค่ะไอเป็นเห็ดฟางแล้วค่ะดู
เห็ดฟาง
เห็นไหมคะสำเร็จ <laughs> ไม่น่าเชื่อเลย โอเคค่ะ กบไว้ นะ
เดี๋ยวน่าจะวันสองวัน
เดี๋ยวก็ คงอีกวันสองวันนะคะกว่ามันจะ
โตเต็มที่
โตเต็มที่ค่ะ
เก็บได้
ก็เท่ากับว่าเราก็เพิ่งก็ทำสำเร็จนะคะใน EP นี้ เห็ดฟางในกะละมัง เห็นไหมคะ
ประหยัดพื้นที่ตั้งตรงไหนก็ได้
ประหยัดพื้นที่ตั้งตรงไหนก็ได้ เห็นไหมคะ นี่
คลิปนี้สั้นไม่ยาวนะบอก
โอเคนะคะคลิปนี้สั้นไม่ยาวนะคะวันนี้ก็สวัสดีค่ะเท่ากับ EP นี้ผึ้งก็โอเคสำเร็จนะคะติดตามผึ้งด้วยนะคะและขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่คอยติดตามผึ้งมาตลอดวันนี้สวัสดีนะคะ